สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครใช้คอมพิวเตอร์ Dell นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว พี ซี หรือตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Support Assist นะครับสำหรับตัวโปรแกรม Support Assist หรือ Dell Command นะครับสองโปรแกรมนี้นะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดและติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของ Dell นะครับแล้วถามว่าตัว Support Assist นะครับมันช่วยเราได้ มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดตัว Support Assist ของ Dell เรียบร้อยและทำการติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วครับ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา มันจะมีเมนูอยู่ประมาณ ห้า เมนูนะครับ ในส่วนของ Get Driver and Download Scan Hardware นะครับ Clean File แล้วก็ตัว Tune Performance นะครับ แล้ว Optimize Network นะครับสำหรับตัว Get Download Driver and Download นะครับ ก็คือสำหรับสมมุติว่า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัว Dell คอมพิวเตอร์ของเรานั้นมี พวก ตัว BIOS นะครับ หรือว่าตัว driver ใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอนะครับ ตัวหน้าจอมอนิเตอร์ BIOS นะครับช่วงนี้หรือว่าช่องโหว่ต่างๆ มันก็จะจะขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการกด run เมื่อกด run เรียบร้อยมันก็จะให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ง่ายต่อการใช้งานมากเลย แล้วก็ในส่วนของสแกนฮาร์ดแวร์นะครับ กรณี คิดว่าอุปกรณ์เราอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมหรือว่า ในส่วนของลำโพงเราสามารถสแกนฮาร์ดแวร์ดูได้นะครับ เพื่อเช็คสุขภาพของฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ในส่วนนี้ แล้วส่วนมาก็ Clean File นะครับ Clean File ก็คือ ตัว Dell ตัว Dell Support Assist นะครับ มันจะทำการลบไฟล์ขยะที่ไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ ลบไฟล์ Registry ต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานออกไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็แนะนำให้ทำกดเข้ามา Clean File เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Tune Performance นะครับ มันก็จะ ทำการเคลียร์นะครับ ค่าต่างๆของ Windows ที่ไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็อย่าลืมเข้ามากด ทำตัว Tune Performance ด้วย แล้วก็ Optimize Network นะครับ ก็ในส่วนนี้มันก็จะปรับอุปกรณ์ Wireless ของเราให้ดีขึ้นนะครับผม ในส่วนนี้ก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Support Assist นะครับสำหรับตัว Support Assist เองมันก็จะมีเรื่องของ Troubleshooting นะครับ มันก็จะมีหัวข้อที่ไว้บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ History ต่างๆนะครับ มันก็จะบอกว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ หรือว่า Get Support เราสามารถเปิดนะครับ Support หาทาง Dell ได้เลยนะครับ ผ่านหน้าหน้าจอของตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้าผ่านหน้าเว็บนะครับ ในส่วนของ Dell Support เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ว่า ตัวคอมพิวเตอร์ของเพื่อนนะครับ Support Service นี่เป็นโปรตัวไหนนะครับ โดยมันจะมีในส่วนของสามเลเวลในการ Support นะครับ จะเป็น Basic Pro Support นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็น อะไรนะน่าจะเป็นอ่ะ Pro Support Plus อีกตัวหนึ่งนะครับในของ สำหรับโน้ตบุ๊กของผมเองมันก็จะเป็นในส่วนของตัว Pro Support นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทำการพวกดาวน์โหลด driver ต่างๆ สแกนฮาร์ดแวร์นะครับสี่เมนูเนี่ยครับห้า สี่ ห้าเมนูนี้ก็แนะนำว่า สาม เดือนเข้ามาทำครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานสำหรับตัว Dell Support Assist นะครับ วันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆที่ใช้ Dell นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ